เมฆขลาช็อป รับเติม Genshin Impact ราคาประหยัด ปลอดภัยไม่มี refund ทุกการเติมเงินมีใบเสร็จให้ รับรองหายห่วงเรื่อง refund ร้านเปิด 24 ชั่วโมงนะจ๊ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukGaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับใครสนใจอยากเติมเงินเนี่ยสามารถเติมที่ร้าน MekkArah Shop ได้นะครับโดยราคาตอนนี้เนี่ยทางเจ้าของร้านเขาพยายามดึงราคาไม่ให้สูงกว่า 2,500 บาทต่อแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ซึ่งก็คือ 3,000 บาทเนาะถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง hookhuukGaming เนี่ยจะลดได้อีก 50 บาทนะครับซึ่งลดได้แค่แพ็คเพชรแพ็คเดียวเนาะก็คือจะเหลือ 2,450 บาทถ้าคุณซื้อพร้อมกันทีเดียวหลายๆแพ็คเนี่ยจะได้ราคาพิเศษที่ต่ำลงมากว่านี้อีกนะครับขึ้นอยู่กับจำนวนแพ็คที่คุณซื้อด้วยนะครับยังไงลองสอบถามกับทางร้านได้เลยผมแปะลิงก์ไว้ให้ใน description เรียบร้อยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง 9 ข้อควรรู้เพื่อเล่น Yanfei ระดับ Master นะครับ ผมเนี่ยได้เปิดหาตัวมาแล้ว C0 นะครับแล้วก็ได้ทำการลองเล่น C1 มาแล้วนะครับแต่ C6 เนี่ยยังไม่ได้ลองเล่นนะครับคิดว่าสไตล์การเล่นไม่น่าจะแตกต่างกันมากนะครับระหว่าง C1 กับ C6 แต่ว่าจะเพิ่มมาในเรื่องของ damage นะครับ ยังไงก็เดี๋ยว ก่อนอื่นผมพูดถึงบั๊กที่เกิดขึ้นณตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับบั๊กก็คือมันมีตัวละครหลายๆตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงไปที่เห็นได้ชัดที่สุดคือหูเต่าเนี่ยการ spam charge attack เปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยสภาพมันจะกลายเป็นว่าชาร์จโจมตีจะติดฮิตแรก Vaporize แล้วฮิตต่อไปจะไม่ติดหรือบางครั้งก็จะติดที่ฮิตที่เป็น hit charge ไม่ใช่ฮิตตีปกตินะครับมันเลยทำให้ DPS ของหูเต่าตกไปเยอะ มากๆนะครับ ทาง Official เนี่ยเขาประกาศมาแล้วว่าเขาจะแก้ใน patch หน้าซึ่ง ยังไม่รู้ว่า patch หน้ามาเมื่อไหร่แต่จากประสบการณ์ตรงแล้วเนี่ยไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนนะครับไม่ใช่ในอาทิตย์นี้แน่ๆแต่ถ้าแก้ไขเร็วกว่านี้เนี่ยก็จะดีมากๆนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อแรกกันเลยครับ หัวข้อที่1นะครับ สายที่น้อง Yanfei เล่นได้ในตอนนี้นะครับคือ Yanfei เนี่ยณปัจจุบันผมมองว่าเล่นได้ทั้ง DPS แล้วก็ Sub DPS ครับโดย DPS เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น DPS ปกติกับ DPS ที่เอาไปเสริมตี้เนาะซึ่งในกรณีนี้ผมเรียกว่าเป็น Sub DPS ละกันนะ DPS ปกติก็คือคุณเล่นน้องเป็น DPS ไปเลยครับ ก็ยังไงคุณก็ต้องใช้ชิงชิวอยู่แล้วเพื่อทำให้คุณสามารถติด Vaporize ในการชาร์จโจมตีได้นะครับส่วน Sub DPS ในกรณีที่ผมพูดถึงเนี่ยคือเอามาเล่นในช่วงที่ตัวละคร DPS หลักของคุณเนี่ยอยู่ในช่วงที่ downtime หรือว่าไม่สามารถทำ damage หนักๆได้ในกรณีนี้เนี่ยก็คือจะมีชายซึ่งตี้ชายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะใส่ชิงชิวเข้ามาอยู่แล้วครับเราก็ใส่ Yanfei มาทำ DPS ในช่วงที่ชายเนี่ย cooldown อยู่ได้ครับแล้วก็จะมีหูเต่านะครับซึ่งหูเต่าเนี่ย หลังจากที่หมด cooldown ของ skill E ไปแล้วหมายถึงหมดระยะเวลาคุณก็ต้องรอ cooldown ถูกไหมครับ ก็ให้คุณสลับ Yanfei มาเล่นแทนเป็น DPS ไปก่อนในช่วงนั้น แล้วก็ช่วยชาร์จ Energy ให้กับตัวหูเต่าได้ดีด้วย ทั้งคู่เนี่ยชาร์จ Energy ได้ดีมากๆนะครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยมี ulti ใช้กันตลอดเวลาได้แน่นอนนะครับ ถ้าคุณเล่นคู่กัน 2 ตัวนะ หัวข้อที่ 2 นะครับ Skill E ของ Yanfei ครับ Skill E ของ Yanfei เนี่ย priority หลักในการกดใช้ของเราคือกดเพื่อให้ได้ seal ในจำนวนที่เต็มมาเลยนะครับ ซึ่ง seal จำนวนที่เต็มเนี่ยแรกเริ่มคือ 3 นะครับ ถ้าคุณมี Constellation 6 จะกลายเป็น 6 ครับ โดย seal เนี่ยจะทำหน้าที่ในการลด Stamina ในการชาร์จ Attack ของคุณ และเพิ่ม Damage ในการชาร์จ Attack ของคุณนะครับ การกด Skill E เนี่ยจะดันไปเต็มทันที ถ้าคุณมี C6 ก็จะได้ 4 ลูกทันทีนะครับ และที่สำคัญคือได้ชาร์จมา 3 ลูกครับ ถ้าคุณใส่ Sacrificial เนี่ย คุณจะสามารถได้ชาร์จถึง 6 ลูกเลยนะครับ ซึ่งโอเคมากๆ แล้ว cooldown เนี่ยอยู่แค่ 9 วินาทีเท่านั้นเองนะฮะ ตัว Damage เนี่ยมันจะใกล้เคียงกันกับการชาร์จโจมตีบ้างมากเลยนะครับ ฉะนั้นก็อยากให้คุณโฟกัสว่ามันติด Vaporize ด้วยทั้ง Skill E แล้วก็ชาร์จโจมตีเลยนะครับ หัวข้อที่ 3 นะครับ Passive Talent ตัวที่เพิ่ม Pyro Damage Bonus ให้เรา 5% นะครับ โดยตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มให้เรา 5% ทั้งหมดตามจำนวน seal ที่คุณมี ถ้า Max คือ 3 ก็ได้ 15 ถ้า Max คือ 4 ก็ได้ 20 นะครับ โดยมันจะคงอยู่เป็นเวลา 6 วินาทีนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นที่ตัวคุณนะครับว่าคุณได้มันมาแล้วเนาะ ทีนี้หลังจากที่คุณได้มันมาแล้วเนี่ย แล้วคุณทำการชาร์จโจมตีครั้งใหม่ มันจะลบครั้งเก่าทิ้ง แล้วใส่ครั้งใหม่เข้ามาแทนครับ ครั้งใหม่ที่เข้ามาแทนเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมี seal ตอนก่อนกดกี่ครั้ง ถ้าคุณไม่มีเลย Pyro Damage Bonus คุณจะหายไปครับ ถ้าคุณมี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มันก็จะบวกให้เท่านั้นนั่นเอง นั่นคือความหมายของการ Dispel ของมันนะครับ มันไม่ทำให้คุณโจมตีแรงขึ้นเป็นแค่ครั้งหนึ่ง และพอกดชาร์จครั้งใหม่ลบของเก่าทิ้ง ใช่ มันลบ แต่มันใส่ของใหม่เข้ามาแทนด้วยนะครับ หัวข้อที่ 4 นะครับ damage พิเศษจากการชาร์จ Attack จาก Passive Talent ครับ ตัว Passive Talent นี้เนี่ยบอกไว้ว่าถ้าคุณชาร์จโจมตีแล้วติด Critical จะมี damage เพิ่มมาอีกเป็น 80% ของ Attack ของตัว Yanfei เองนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยจะเป็น damage ไฟและสามารถติด Critical ได้ครับ เป็น damage ที่ตามมาทีหลังจากการชาร์จโจมตีครับ โดย damage ตรงนี้สามารถติด Critical ได้และจะติด Vaporize ด้วยเหมือนกันนะครับ ผมได้ทำการเช็คแล้วก็ test แล้วนะครับ ดังคลิปที่คุณเห็นเลยนะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ Yanfei ชาร์จโจมตีแล้วไอ้ 80% นี้ก็สามารถติด Critical และติด Vaporize ได้ ฉะนั้นคุณควรโฟกัสกับการมี Critical Rate สูงๆ มากกว่าการมี Critical Damage สูงๆ นะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ติด Crit คุณได้ Damage มาอีก 1 ฮิตแยกออกมา ซึ่งเป็น 80% ของ Attack ของน้องครับ หัวข้อที่ 5 นะครับ Skill Ulti ของน้องครับ skill ulti ของน้องเนี่ย เวลาคุณกดใช้จะทำ damage รอบๆตัวนะครับ โดย damage ที่ทำเนี่ย มันจะเป็น damage 255%ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกันกับการชาร์จโจมตี แล้วก็การกด skill E ของคุณนั่นแหละครับ แต่ทีนี้ครับ พอคุณกดปุ๊บ คุณจะได้ seal เต็มเลยทันทีครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะได้สถานะที่เรียกว่า Balance มานะครับ ซึ่งสถานะนี้จะทำให้คุณชาร์จโจมตีแรงขึ้น 44%ตรงนี้นับเป็นเหมือนกับ Pyro Damage Bonus นะครับ โดยจะให้เฉพาะการชาร์จโจมตีเท่านั้นนะ และก็ระยะเวลา Balance ที่คุณได้เนี่ยคือ 15 วินาทีครับ และสิ่งสำคัญที่สุดที่ตามมาคือคุณจะได้ seal มา 1 อัน ทุกๆ 1 วินาที อันนี้เนี่ยต่อให้อัพเลเวลไปก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีแค่ตัว Skill Damage แล้วก็ตัว Charge Attack Damage Bonus ซึ่งนับเป็น Pyro Damage ให้นะ มันรวมอยู่ในช่องเดียวกันนะครับ หัวข้อที่ 6 นะครับ คุณควรเล่น Yanfei เป็น DPS หลักเมื่อไหร่ ผมแนะนำแบบนี้ ถ้าคุณอยากเล่น Yanfei เป็น DPS หลักได้เต็มประสิทธิภาพ ผมแนะนำว่าอย่างน้อยคุณควรปลด C1 ก่อนครับ เหตุผลเพราะว่าผมลองเล่น Yanfei มาประมาณชั่วโมงกว่าๆ2ชั่วโมงนะครับ โดยพยายามทำ test ทุกๆอย่าง แล้วก็ลองใช้น้องโจมตี แล้วก็ได้มีการเอาน้องไปลง Abyss มาแล้ว ซึ่ง damage ที่น้องทำได้ใน C0 เนี่ยก็สามารถจบ Abyss ได้โดยดาวเต็ม หมายถึง Abyss เก่าก่อนที่จะ reset ในเดือนถัดไปเนี่ยนะ ซึ่งมันดีมันแรงแต่ข้อเสียเลยหลักๆ คือ Stamina คุณไม่พอใช้แน่นอนครับ เพราะว่าผมมี Constellation เพียงแค่0เท่านั้น ดังที่คุณเห็นเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยมันจะเล่นยากครับ มันเล่นยากตรงที่ว่ามัน burn Stamina คุณทิ้งพอสมควร อาจจะเพราะว่าผมใส่ Sacrificial ด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ผมเองเนี่ย suffer เรื่อง Stamina มากๆ เพราะว่าผมสามารถ reset cooldown skill E ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยยังไงก็ตามแต่ถ้าไม่มี C1 ผมไม่แนะนำจริงๆครับ 1 น้องบาง 2 คือพอคุณใช้ Stamina หมดเนี่ย Utility ของปาร์ตี้คุณต่ำมากนะครับ หลบ monster ไม่ได้ ผมแนะนำว่ามี C1 ก่อนแล้วค่อยเล่นดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตของคุณเองนะ ผมไม่แนะนำให้เล่น ถ้ายังไม่มี C1 นะครับ แต่เล่นได้และเล่นดีแต่เล่นยากนะครับ หัวข้อที่ 7 นะครับ Artifact ที่แนะนำสำหรับ Yanfei ครับ ในกรณีของผมเนี่ย ผมใช้ Crimson Witch of Flame เพราะว่าผมใช้ Sacrificial Fragment นะครับ เพราะว่าผมได้ทำการ test แล้วอาวุธชิ้นนี้เนี่ยให้ damage ที่สูงกว่า Solar Pearl เนาะ อย่างที่ผมเคยทำคลิป Preview ของ Yanfei ถึงบางอ้อใน 15 นาทีไว้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็ไปดูตรงนั้นก็ได้นะครับ ตรงนั้นจะละเอียดขึ้นมากว่านี้หน่อยหนึ่ง สำหรับเรื่อง Artifact เนี่ย ผมแนะนำอยู่ 2 เซต ก็คือ Crimson Witch of Flame นะครับ แล้วก็ Wanderer Troupe นะครับ Wanderer Troupe คือเซตนี้นะครับ โดยเซตนี้เนี่ยจะเพิ่มการโจมตีแบบ Charge Attack ของคุณ 35% และก็จะให้ Elemental Mastery มาที่ 80 นะครับ ในกรณีที่คุณไม่ใส่นาฬิกาเป็น Elemental Mastery นะครับ เซต Wanderer Troupe จะมี damage ที่แรงกว่า Crimson Witch of Flame 4 ชิ้นอยู่นิดหน่อยนะครับ ในกรณีที่ Crimson Witch of Flame มีแค่2 stack นะครับ แต่ถ้า Crimson Witch of Flame ของคุณมี3 stack damage จะแรงกว่า Wanderer Troupe นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเก็บ stack กันครับ การเก็บ stack เนี่ยคุณสามารถ maintain ให้ Yanfei มี stack ที่3 stack ได้ตลอดเวลาครับ เพราะว่า cooldown skill E ของคุณอยู่ที่ 9 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นหมายความว่าคุณสามารถ maintain ได้แต่คุณห้ามพลาดเรื่อง cooldown เลย cooldown วนมากด cooldown วนมากด ฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้ว Crimson Wish of Flame จะแรงกว่าตัว Wanderer Troupe นะครับ โดยเฉพาะเมื่อคุณมีElemental Mastery โผล่เข้ามาใน Substat หรือว่าคุณใส่นาฬิกาเป็น EM ซึ่งผมยังไม่แนะนำให้ใส่นาฬิกาเป็น EM นะ ผมแนะนำว่าให้ใส่นาฬิกาเป็น Attack Percent นั่นแหละนะครับ จะทำให้เซต Crimson Wish of Flame แรงกว่าในระยะยาวนั่นเองนะครับ หัวข้อที่ 8 นะครับ สไตล์การเล่นของ Yanfei ครับ ผมจะขอแบ่งแบบนี้ ถ้าคุณมี C6 ผมแนะนำมาก ๆ ให้คุณใส่ Sacrificial Fragment ครับ เพราะว่าคุณสามารถกด E ชาร์จตี ยิงธรรมดา กด E ชาร์จตี วน loop แบบนี้ได้ 2 เซต แล้วก็คุณก็กด ulti แล้วก็ชาร์จตีตีตีชาร์จตีตีตีชาร์จตีวนไปเรื่อย ๆ ได้อย่างที่คุณเห็นผมเล่นเลยนะ แต่ถ้าคุณไม่มี C1 เนี่ย คุณจะเห็นว่าผม suffer เรื่อง Stamina มากมากเลยนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยคุณสามารถใช้โล่ของดิวาน่าช่วยได้ครับ เพราะว่ามันจะสามารถลด Stamina ในการใช้ของคุณลงได้ 10%นะครับ ตรงนี้ช่วยคุณได้ดีมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี C1 แล้วเนี่ย Everything Jingle Bell ที่คุณเจอเมื่อกี้จะหายไปครับ จริง ๆ มันไม่ถึงกับหายไปหรอก แต่ว่ามันสะดวกสบายขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณมี Constellation 6 เนี่ย จบ Stamina ในการชาร์จโจมตีของคุณ ถ้าคุณมีซีลเต็ม ไม่เสียเลยแม้แต่หนึ่งนะครับ หลักๆ คือคุณต้องระวังอย่าชาร์จโจมตีในขณะที่คุณยังไม่มี Scarlet Seal ในจำนวนที่เต็มแล้วนะ แล้วก็นอกจากนี้ครับ สิ่งที่อยากจะบอกทุกๆคนไว้คือ เวลาคุณเอาเวนตี้กด ulti Yanfei ตีธรรมดาดีกว่านะครับ เพราะว่ากดชาร์จโจมตีเนี่ยมันไม่โดนมอนนะครับ แต่การตีธรรมดาเนี่ยโดนมอนและก็สามารถโดนมอนหลายตัวได้จากที่ผมลองตีเนี่ยมันมีบางครั้งที่มันโดนมอนหลายตัวได้ในกรณีที่ตัวมันติดติดกันเลยนะ แต่ชาร์จโจมตีไม่ได้ครับ ส่วนสกิล E ของคุณเนี่ยสามารถกดตอนเวนตี้กด ulti ได้ครับ สกิล ulti ของคุณกดตอนเวนตี้กด ulti ไม่ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดคุณเล่น Yanfei เป็น sub DPS เนี่ย มันยิ่งสำคัญว่าคุณต้องมี C1 นะครับ เหตุผลเพราะว่าคุณเอาน้องมา burst เป็นช่วงๆ ฉะนั้นเนี่ยคุณจะกดชาร์จโจมตีรัวๆอยู่แล้วนะครับ เพื่อรีด damage ให้ได้มากที่สุดในช่วงระยะเวลาที่ตัวละครที่เป็น DPS หลักของคุณยังติดเรื่องของ downtime skill ต่างๆ อยู่เช่นชายหรือหูเต่านะครับ ฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ย ยังไงคุณต้องมี C1 ก่อน ยิ่งถ้าเป็นหูเต่าที่ไม่มี C1 เนี่ยยับแม่ยับเลยนะครับ เพราะมันแย่ง stamina กันใช้นะครับ ไม่พอใช้แน่นอน ฉะนั้นของผมเนี่ยก็รอเปิด C1 ของ Yanfei อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องหูเต่าที่ bug อยู่ตอนนี้ก็สวดมนต์อ้อนวอนต่อพระเจ้าและขอให้แก้ bug เร็วๆแล้วกันนะครับ หัวข้อที่ 9 นะครับ อาวุธสำหรับ Yanfei ครับ ในกรณีของผมเนี่ย ผมมี Sacrificial Fragment ที่ Refinement Rank 5 ผมเลยนำมาใช้นะครับ แล้วก็ผม plan จะให้น้องเป็น Sub DPS ในตี้ของชาย แล้วก็ในตี้ของหูเต่านะครับ ผมก็เลยตั้งใจใส่ Sacrificial Fragment นะครับ ต่อให้ไม่มี perk ของตัวอาวุธนะครับ Sacrificial Fragment ก็สามารถทำ damage ได้สูงกว่า Solar Pearl นะครับ ถ้าคุณทำ Critical Rate ได้สูงนะ ถ้าคุณทำ Critical Rate ได้ต่ำเนี่ย Solar Pearl จะได้เปรียบเพราะว่าได้ Critical Rate มานะครับ ฉะนั้นก็อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณทำ stat ได้ดีแค่ไหน แต่ถ้า stat คุณดีมากแล้ว Sacrificial Fragment แรงกว่าครับ ในเทอมของการโจมตีปกติการชาร์จโจมตีแล้วก็ติด Vaporize นะ ถ้าตีแบบปกติที่ไม่ติด Vaporize เนี่ย Sacrificial Fragment สู้ไม่ได้นะครับ ต่อมาก็คือ Mappa Mare ครับ อันนี้เนี่ยมันจะ reset cooldown skill คุณไม่ได้ก็จริง แต่ว่ามันแลกมากับการที่คุณสามารถได้ damage แรงขึ้นนะครับจากตัว perk ของอาวุธ ซึ่งคุณจะได้ที่ 8%ต่อการติด Elemental Reaction 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ stack ได้ 2 ครั้ง ซึ่ง Yanfei ถ้าเล่นกับตัวชิงชิวมันติดรัวๆอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้น ผมแนะนำนะครับ อันเนี้ยดีถ้าคุณไม่มี Sacrificial Fragment และอยากเล่นเป็น DPS หลักแบบที่แบบไม่ใช่จะ spam charge อย่างเดียวอะ่ะ แล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องที่จะกด E บ่อยๆนะครับ อันนี้ดีกว่าแล้วก็แรงกว่าตัว Sacrificial Fragment ด้วยนะครับ โดย Refinement หนึ่งขึ้นไปเนี่ย คุณจะได้ Elemental Damage Bonus เพิ่มขึ้น 4%ครับ เพราะมันได้2 stack เนาะ หมายความว่าในกรณีที่คุณ Refinement จนเต็มนะครับ คุณจะสามารถเพิ่มตัว Elemental Damage Bonus ได้เป็นทั้งหมดเดี๋ยวผมนับก่อน 8 บวกอีก 8 16%แล้วก็2 stack เป็น 32%ซึ่งเยอะโคตรโคตรเลยนะครับ 32%ตรงนี้ก็เหมือนบวก Pyro Damage Bonus ให้คุณ 32%นะครับ ส่วน 10 วินาทีคุณไม่ต้องสนใจหรอกคุณติด Elemental Reaction ตลอดอยู่แล้วนะครับ ต่อไปคือ The Wish List ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าตัวละครคุณเน้น Crit Rate อยู่แล้วการได้ Crit Damage มามันไม่ได้มีค่าเท่ากับการที่คุณจะได้ Crit Rate ซึ่ง Crit Rate เนี่ยคุณหาจาก Solar Pearl ได้นะครับ ส่วนในเรื่อง buff เนี่ยมันมีเรื่องของ Cooldown Downtime อยู่ก็คือติด 10 วิ แล้วก็ Cancel หายไปเลยเนี่ย downtime คือ 20 วินาที เพราะว่า cooldown มัน 30 วินาทีนะครับ แต่ buff ทุกอันมีประโยชน์กับน้องหมดทุกทุกอันเลยนะครับ แต่นั่นแหละมันเป็นอาวุธที่มัน maintain เรื่อง damage ไม่ได้ ผมเลยไม่ชอบนะเฟาเนี้ยตัดทิ้งไปเลยนะครับ ของโมนาแน่นอน อย่าไปหาใช้นะ ถ้าคุณอยากใช้ulti บ่อยๆ อันนี้ไม่เหมาะไม่ตอบโจทย์ใช้ Sacrificial Reset เอา คุ้มกว่านะครับ ตัวคัมภีร์ Magic Guide เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอเทียบแล้วจริงๆเนี่ย damage มันจะต่ำกว่า Mappa Mare ที่ Refinement Rank 1 ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าในกรณีที่คุณเพิ่งเล่นใหม่นะครับ แล้วคุณได้ Yanfei มาเนี่ย อันนี้ตอบโจทย์นะครับ ใช้ได้ดี ทีนี้เรามาพูดถึง 5 ดาวกันบ้างนะครับ ซึ่งผมไม่มีสักอัน ผมจะขึ้นรูปให้ละกันนะครับ Skyward Atlas เนี่ยจะแรงมากๆนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้แรงที่สุดนะครับ ต่อไปคือ Lost Player ครับ Lost Player เนี่ยยิ่งคุณอยู่ใน field นานยิ่งได้ผล แต่สุดท้ายคุณจะเสีย stack ครับ เพราะว่าคุณต้องสลับมาให้ชิงชิวกด ulti ให้เพื่อทำ Vaporize นะครับ ฉะนั้น Lost Player เนี่ยจะไม่ stable เท่าไหร่ในเรื่องของ damage นะครับ แต่ข้อดีคือได้ crit rate มานะครับทำให้คุณสามารถติดตัว Passive Talent ได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนอาวุธที่แรงที่สุดจริงๆ ซึ่งอยู่ในตู้ตอนนี้ก็คือ Memory of Dust นะครับ ตัว require ว่าคุณต้องมีโล่ ซึ่งโล่เมื่ออยู่กับน้องแล้วก็บางนะครับ เพราะว่าน้องมี Defense ที่ต่ำ ด้วยความที่น้องเป็นตัวละครสายเวทเนาะ ฉะนั้น Base Defense มักจะต่ำอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ก็ต่ำจริงๆ นั่นแหละ ถ้าคุณมีโล่ตลอดได้เนี่ย Memory of Dust แรงที่สุด แล้วก็คุ้มค่ากว่าการใส่ Sacrificial Fragment ด้วยนะครับ เพราะว่าทุกๆอย่างมันแรงขึ้นหมดเลยนะครับ มัน require แค่โล่ แล้วก็น้องตีเร็ว น้องเก็บ stack ได้เร็วอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณมีก็ควักมาใช้ได้เลยนะครับ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อควรรู้เพื่อเล่น Yanfei ระดับ Master นะครับวันนี้มาแค่ 9 ข้อเนาะ ก็ยังไงถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ใครอยากเข้า Discord ลิงก์อยู่ใน Discord นะครับ เข้ามาคุยกันได้เข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้ ส่วนเรื่องลง Abyss เนี่ย ผมจะกลับมาเปิดคิวใหม่ก็คือเดือนหน้าเลยนะครับ ซึ่งก็คือเดือน พฤษภาคมนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการจัดระเบียบในการช่วยลง Abyss ใหม่นะ แล้วก็ทุกๆคนผมไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะ เผื่อใครยังไม่ทราบผมช่วยลงฟรีนะครับ มันเหมือนกับการช่วยเหลือ community และผมก็ได้ฝึกฝีมือตัวผมเองด้วยนะครับ แล้วก็มีคอนเทนต์ให้คนดูด้วยเนาะ ยังไงก็แวะมาคุยกันได้นะครับ ส่วนเรื่องลง Abyss ก็นั่นแหละผมจัดระเบียบใหม่อยู่นะครับ จะประกาศให้ทุกๆท่านทราบใน community ของ Discord ของผมเอง แล้วก็ใน community ของตัว YouTube ด้วยนะครับ จะเป็นโพสต์เนาะ ยังไงก็คอยติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการแจกโค้ดอีกเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นโค้ดสำหรับตู้หน้านะ ตู้นี้ยังไม่มานะครับ ก็คือตู้หน้าใกล้ๆมาจะมีโค้ดมาแจกเหมือนเป็นธรรมเนียมที่ผมแจกก่อนที่ตู้เข้านะครับก็งวดนี้จะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ว่าจะมีโค้ดอะไรมาแจกให้ทุกๆคนกันสำหรับ Sponsor ของผม ซึ่งก็คือร้าน MekkArah Shop นะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย